เอาหลายแล้ว
อ่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แม่ไฟหวานแฟนมันธุ์แท้แม่ไฟหวานทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมมาชมบรรยากาศ การต้มหางนะครับ อุปกรณ์ถือว่าเป็นอุปกรณ์หลักของบั้งไฟแสนนะครับ นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้นะครับขายบั้งไฟที่อยากได้นะครับ อยากได้หรือว่าอยาก สนใจอยากมามึงกับหม่องนะครับ นะ วันนี้ผมพาพี่น้องมามึงบรรยากาศการ ต้มหางนะครับต้มหางหางบั้งไฟแสนนะครับ ขนาดหน้าห้าหน้าหกบั้งไฟล้านบั้งไฟกือมีทุกขนาดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่แห้งนะครับเพิ่งต้มออกแล้วนะครับต้มออกแล้วประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละครับยังบ่แห้งดีเด้อพี่น้อง สีก็ยังเข้มๆยังด่างๆนะครับแต่ว่าถึกแดดประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ สีก็จะเปลี่ยนเป็นเหลืองนะครับ นี่เพิ่นก็ต้มนี่เพิ่งต้มออกใหม่พี่น้อง นี่ครับเพิ่งต้มออกใหม่นะครับ นี่ก็เพิ่งตัดมาตัดมาก็ต้องทิ่มพักไว้นะครับ แล้วก็นี่เพิ่งต้มออกใหม่นะครับ นี่ ประเภทความ ความตรงนะครับก็จะประมาณอยู่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องก็คอยไปรัดดัดคอยไปไล่เอาอีกเทื่อนึงนะครับ แต่ว่าตอนต้มพ่อก็ก็ไล่ให้นะครับเนาะ
ไล่ให้อยู่
ไล่นะครับ
ไล่ให้พ่อเบิ่งได้ดูดี
อ่ะนี่มานี่สั่งเตรียมนะครับเรือพาน้องเตรียมนี่ครับ นี่
เจ้าเก่านั่นละ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม มันนาค่ำนะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมก็ถ่ายคลิปผมจะบอกรายละเอียดทางไปทางมานะครับเบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมจะพาไปมึงนี่จะพาไปมึงพ่อเพิ่นเฮ็ดพ่อเฮ็ดตามสบายนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเพิ่นมึง อ่ะนี่พ่อเพิ่นก็ต้มนะครับอยู่นี่สองท่อนะครับพ่อเพิ่นก็เฮ็ดคนเดียวนะครับ หนวดกุ้งไม้ล่างหยังก็มีนะครับ อืมนี่มามึงพี่น้อง นี่ก็หนวดกุ้งไม้ล่างนะครับกะ
ไฟท่อนิ้ว
อืมตอนนี้ต้องหกหุ่นเนาะครับเนาะ
เออท่อนิ้วหัวหกหุ่น
ปีบางหันนี่ก็ บ่ได้นี่แน่เนาะพอเนาะปีบางหันปีนี้ใครเนี่ย
ไฟแน่หน่อยหนึง
อ่ะคุณเห็นบ่สร้างไฟเพิ่นก็จะมาหนาจะมาซื้อหางล่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพาไปมึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปมึง หม่องที่เพิ่นต้มแล้วเก็บไว้นะครับโอ้มางวดก่อนนะพี่น้อง กระแสตอบรับแบบพี่น้องจากค่ายของไฟแต่ละค่ายนะครับเพิ่นก็สนใจหลากหลายนะครับเพิ่นก็อยากให้พามามึงนะครับมามึงมาแย่งนะครับว่า หม่องอยู่หม่องเฮ็ดหม่องแต่งหางเพิ่นอยู่หม่องใดหม่องขายหางเพิ่นอยู่หม่องใดนะครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวพาไปบอกพี่น้องอ่ะนี่ จริงๆนี่มีเต็มเลยนะพี่น้องนี่น่าจะหมดนะครับส่วนนี้มันเป็นส่วนเร่งของกลางประเพณีนะครับก็อย่าขาดของขาดเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวว่ามึงนี่ชุดที่เพิ่นต้มไว้นะครับ ก็เหลือหน่อยนะครับเหลือหน่อยนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ต้มเรื่อยๆนะครับพอเตรียมเพิ่นก็ มันก็ต้มเรื่อยนะครับนี่พี่น้องหางไฟคือ หางไฟคือหางไฟหลานนะครับก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นหางขนาดท่อสามนะพี่น้องนี่หางขนาดท่อสาม กับประเภทหางนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกรด A ได้นะครับ เอ เกรด B พุ่นนะครับเมื่อกี้พี่น้อง งามนะครับถือว่างามการเก็บรักษาก็ถือว่า ก็ดีพอสมควรนะครับ คุณหางนะครับก็มีอันเก่าเนี่ยอันใหม่เนี่ยนะครับขึ้นล่างสีกับบ่มีปัญหานะครับ อ่ะ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นไม้สาวไม้เฮ็ด เฮ็ดได้หมดละครับ อุปกรณ์ของไฟพวกอุปกรณ์ตกแต่งของไฟนะครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะทีมงานพงเจริญเพิ่นกะ
นั่น
มาให้กัน โอ้ย
มีคลิปบ่ขอคลิปน้ำแน่
จู จูดไฟแล้วกันนี่ จูดไฟแล้วเพิ่นมาเนาะหันนะครับเนาะ อ่ะนี่ขนาดพงเจริญนะครับจูดไฟสดๆร้อนๆมาจากบรรทาไหนะครับ บรรทาคอนะครับตำบลท่าไหเพิ่นกะมาเลือกหาง ขนาดหางม้วนแห้งนี่ครับนี่เอาไปเลยเนาะเดี๋ยวอยู่ประท่านหมู
มันสิบ่มีจุดน้ำเพลิน
<laughs> โมเมนเอาไปใส่ได้เลยครับนี่ <laughs> เออ
ไปนวดไปก่อนแน่
อ่ะถือว่านี่มึงพี่น้องมีแต่หางงามครับรุ่นนี้ครับ
มีแต่หางงามๆ
เมียนเมียน ถามมาถาเอาตอนมันแห้งนี่บ่เหลือครับต้องต้องเอาไปตากเอง
บ่เหลือบ่เหลือเปียกๆอยู่ก็มาเอานี่
<laughs>
บ่มีผู้เลือกสักคนเลยนี่
แต่เด็ดง่ายครับหาง
อ่ะบรรยากาศมีสร้างเพิ่นก็มาเลือกหางไฟพอดีนะครับบางเดียว
หางหางครับ
นี่ อันนี้ก็เพิ่งต้มประมาณได้สักสิบมือนะครับ พอเตรียมเพิ่นว่านะครับเพิ่นต้มได้สิบมือแต่สร้างมันก็ต้องเอาไปไว้นะครับ ถ้าลอยแห้งนี่บ่เหลือนะครับ
ก็รอแห้งบ่ได้
<laughs> บ่เหลือมีแต่คนมาดึงเขาดึงออกด้วยนี่จะบ่อนแห้งนะครับ แต่มีแต่หางมันงามครับรุ่นนี้ รุ่นนี้หางมีแต่หางใส่แบบใส่กำลังพอใส่เลยครับ
มันก็งามๆ
ถือว่า งามๆครับ ผู้ใดใจเย็นใดเอาไปตากอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ให้มันได้แดดเนี่ยนิดนึงนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องจะพาไปมึง เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรพอเจียมนะครับ นี่พี่น้อง กะมึงไว้นะครับ อ่ะนี่พันลงเจียมหรือพอเทียมนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า นะครับ ที่ตั้งนะครับ มุดนะครับก็อยู่บ้านนาคำใหญ่นะครับตำบลเขืองในนะครับ
บ่หั่น
อำเภอเขืองใน
สั่งเขาเจ้าไว้นำใจย่ามเอาไฟขึ้นฐานน่าสิมาดึงซอยเนี่ย
ก็ ตอนนี้ห้อตำบลหยังนะครับ
ตำบลหนัง
แม่น
ตำบลนาคำใหญ่
ตำบลนาคำใหญ่อำเภอ
เครื่องใน
เขื่องใน
เขืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับกับเขตรอยต่อของกันทล่มเนาะกันทล่มศรีสะเกษเท่านะครับ
จังหวัดอุบล แม่น นี่แล้วมันบ้านต่อกัน
เขตเลยต่อตำบลเมืองน้อย
นี่
ตำบลเมืองน้อย
แม่นครับ
ของกันทล่ม
ฝากนี้ไปก็จะเป็นมันบันยังนะบัน
หนองมุก
น้องมุก
เออ
น้องมุกก็ออกบันละท่ายเป็นเมืองหน่อยไปสันนะครับเนาะ
หนองมุกเมืองน้อย เออ
อ่ะถ้าเสือ
หนองมุกกับเมืองน้อย
เส้นไปเส้นมาที่พี่น้องบ่เคย
ขั้นทางนี้ก็ห่างยังยังซุ่มน้อยมากประมาณ
บ่เคยมานะครับเนาะ ถ้ามาทั้งบันท่านก็ได้นะครับบันท่านบันฝ่าลังฝนนะครับทะลุเข้ามาทั้งบันนี่บันหน้าค่ำเลยก็ได้เนาะ
แม่น
อ่ะฝากพี่น้องก็ที่ขายของไฟที่สนใจอยากได้หางไฟแสนหมุงพื้นหมุงไฟล้านหมุงไฟเกลือมีหมดนะครับพี่น้องพอเตรียมเพิ่นก็จัดให้ บริการดีประทับใจนะครับ มีถึกใจแถมพร้อม <laughs> แต่หามเส้นกับพ่อ <laughs> อ่ะพี่น้องวะฝากไว้นะครับหมองขายหางไฟล้านไฟแสนอุปกรณ์ไฟล้านไฟแสน กับพอเตรียมนะครับไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ